อ่าสวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ One Punch Man Server Japan นะครับผมก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เก้าเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นนะครับก็วันนี้วันที่หนึ่งก็จะมีตัวละครตัวดำเข้ามาใหม่คืออ่าตามรูปนี้เลยอ่า Genos วี สอง นะครับผมมาพร้อมชุด costume สุดเท่นะครับเดี๋ยวผมค่อยมาจัดหลังจากที่ผมได้ตัวมาแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันน่าจะต้องมีเติมเพชรเพิ่มนิดนึงอ่าครับผมพอดีตัวดำผมมีแค่หกสิบใบก็เดี๋ยวมาลองสุ่มตัวเหลืองก่อนแล้วกันครับผม
吹雪様、どちらへ？
โอเค เราได้นางฟ้าแห่งโชคลาภนะครับน้องลิลลี่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันก็เราในการสุ่มรอบแรกก็จะใช้เจ็ดใบนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีในตู้มีอะไรบ้างครับราชาใต้ดินโซนิกเจริวพุลิพุลิใต้ดินอ่าดักชายแทงท็อปวัคซีนแมนอ่าไม่อยากได้เลย <laughs> อยากได้ตัวเดียวเจนอส วี สองเนี่ยครับโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยครับรอบแรก
俺の街に落ちてんじゃねえ。
อ่า จะมีแสงสีทองให้ผมเห็นมาตั้งแต่เจ็ดใบแรกเนี่ยเยี่ยมโอ้โหสีม่วงม่วงสองตัว <laughs> อ่าจะบอกว่ารอบก่อนนะผมไม่ได้อัดเจริวกับโกเฮสึครับจะการันตีการันตีตัวหนึ่งอะ
俺の街に落ちてんじゃねえ。
ตัวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบใบ หมดอย่างเยอะครับมารอบนี้ก่อนรอบที่สองครับสีทองสีทองโอ้ยสีม่วงอีกแล้ว <laughs> ได้ได้น้องน้องเกียโรไปเนี่ยสามตัวเลยโอเคครับรอบที่สามนะครับผม
俺の街に落ちてんじゃねえ。
หนึ่งสองสามไปสีทองมาโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยต้องมาลุ้นอีกครับตัวอะไรครับ <laughs> อืมผมลืมเอาโปรแกรมแปลภาษามาด้วยอดเล่นเลยอ่ะไปเลยแล้วกันครับโอ้ยเจนอสวีสองครับ
焼却。この戦いは避けては通れない。
อืมถ้าถ้าผมตอนนั้นเคยแปลในญี่ปุ่นมันใช้คำว่าอ่าเจนอส max power นะครับผมอือหือแคปแคปไว้หน่อยอือหืออ่าหมดไปยี่สิบเจ็ดใบครับแต่เดี๋ยวอืมผมอ่ะผมเก็บรูปร่างอ่ะเดี๋ยวอาจจะต้องสุ่มเพิ่มอีกรอบหนึ่งครับผมเดี๋ยวตอน return จะได้ไม่ต้องไปสุ่มอ่าครับผมไปเลยอีกสิบใบก็ไม่ได้คาดหวังอะไรครับแต่
俺の街に落ちてんじゃねえ。
ถ้าตัวเกมจะจะเห็นใจส่ง เอส เอส อาร์ มาอะไรก็ได้สักตัวหนึ่งมาก็ยังดีครับ อ่า อืม ความหวังไม่มีอยู่จริง <laughs> อ่ะหน้ากากหวายครับผม อ่ะโอเคก็ครบแล้ว เดี๋ยวแลกรูปร่างก่อนครับผม ก็เดี๋ยวตัวเดียวนี้แหละพอละ ไม่อยากไม่อยากซื้อเพิ่มแล้ว <laughs> เดี๋ยวเก็บตั๋วเอาไว้สุ่มตัวอื่นบ้างครับ เดือนนี้จะได้ไม่ต้องเติม เฮ้ยไม่สิ ต้องเติมสิ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวต้องซื้อเพชรเพิ่มก่อนครับลืมไปเพชรไม่พอ โอเคครับ อ่ะ โอเคครับกำลังเงินกำลังจะออกจากกระเป๋าตังค์เราไปครับ เดี๋ยวในส่วนของเรื่องการเติมเงินเซิร์ฟเวอร์ Japan เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาอธิบายอีกที ตอนนี้ผมเติมผ่านตัว Shopee Pay นะ อืม ก่อนหน้านี้ใช้ True Wallet แล้วมันมีปัญหา ใช้ PayPal ก็โดนบวกเพิ่มครับ อ่ะ มีตั๋วฟรีอยู่ สองร้อยห้าสิบ ใบ อ่ะ จ่ายเพชรเพิ่มอีก เจ็ดร้อยแปดสิบ เพชรครับผม อ่า ได้มาแล้ว ชุด costume สุดเท่ Genos วี สอง โอเค ใน ไอ ดี ผมก็มีชุด costume แค่ สาม ตัวนะ มี อ่า ราชาทะเลลึก อืม ตั้งแต่แรกๆเลย เป็นชุด ชุดฮาโลวีนครับผม แล้วก็อะตอมิก อะตอมิกชุดว่ายน้ำครับ อืม เดี๋ยวผมให้ดูว่าตอนนี้ ไอ ดี ผมขาดอะไรบ้าง ขาดฟินิกแมนกับ อ่า โจเซ่ร่าง เอส อาร์ นะครับผม ก็เดี๋ยวรอ รอ return ก่อน ส่วนโจเซ่ร่าง เอส อาร์ ผมไม่แน่ใจมันต้องสุ่มตัวอะไรนะ อ่า
俺は強者しか認めねえ。
เดี๋ยวรอกิจกรรมครบรอบหนึ่งปี ไม่รู้ว่าเขาจะแจกอะไรบ้างครับผม
今日の俺は
โอเคตอนนี้ก็เดี๋ยว
昨日より強い。自分たちに進化の必要性がないと思っている今日の
เอาชุด costume มาใส่ก่อนเดี๋ยวผมว่าจะต้องรีด็อกเตอร์จีนัสมาให้กับ
昨日より強い。
อ่า เจนอส วี สอง นะครับผม โอเค อ่ะ เรียบร้อยครับผม